อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเล่าอัปเดต เรื่องแปลกๆนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นภาพวิดีโอนิดหน่อยเนื่องจากว่าเป็นองค์กุมารตัวนี้นะฮะเรื่องนี้ ซึ่งจริงๆแล้วผมอะ เมื่อตอนสมัยเรียนอะผมไปเดินตลาดนัดอยู่ริมถนนนะฮะผมแล้วทีนี้ มันก็เหมือนกับว่า ไปเจอแผงขายที่เขาขายแบบเป็นกองๆอะ มีพระพุทธรูปมีเป็นรูปกุมารอะไรเล็กๆผมก็นึกว่ามันเป็นของเก๊หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงเพราะว่าเขาเห็นกองแบบ มันดูไม่น่าเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ แต่บังเอิญว่าระหว่างที่ผมเดินไปอ่ะในกองนั้นผมก็เอะใจรูปปั้นอันนี้ ผมก็คิดว่ามันคงไม่มีอยู่จริงแหละแต่เขาก็ขายเป็นกรอบอย่างนี้นะเวลาเขากองขายอ่ะก็ยังมีพระมีองค์กุมารมีอะไรเงี้ยแบบ ทั้งกองนั้นอ่ะเราสามารถเลือกซื้อได้ว่าจะซื้ออะไรนะฮะ แล้วชิ้นนี้ก็ผมก็ได้มาห้าบาท ตอนสมัยเรียนตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ ไม่ไม่ดิตอนนั้นประมาณยี่ ยี่สิบใช่ประมาณยี่สิบอ่ะเออโอเคประมาณยี่สิบอ่ะเพราะว่าผมจบปวสมาประมาณยี่สิบละแล้วผมมาเรียนปตรีที่กรุงเทพ <coughs> ตอนนั้นผมพักอยู่บ้านน้า แล้วผมก็บ้านน้าผมชอบมีตลาดคนที่เอามาขายพวกพระเครื่องอะไรพวกเนี้ยเขาก็ขายไม่แพงนะเขาก็ขายแบบของเขาอ่ะผมก็ไม่รู้ว่า เป็นของปลอมคือมันขายราคาแบบไม่ใช่ห้าร้อยหกร้อยสามร้อยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาขายทั้งกองเลยห้าบาทนะผมก็เลย ซื้อซื้อองค์นี้มาซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า มันคืออะไรนะฮะผม หลังจากนั้นที่ผมซื้อมามันก็ผมก็ไม่เคยเห็นอะไรจาก จากองค์นี้เลยนะฮะผมไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นจนผมเรียนจบปริญญาตรีแล้วผมทำงานไปได้ประมาณ ปีหนึ่งเกือบปีหนึ่งแล้วผมก็ไปบวช หลังจากบวชก็น้าก็ได้ยินเสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นอยู่บนห้องซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นองค์นี้แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่นะในความคิดผมตอนนั้นหลายปีแล้วนะฮะผม และอันนี้ผมจะเล่ารวมๆแบบยันปัจจุบันเลยนะตั้งแต่ อายุยี่สิบยันอายุสามสิบห้าตอนนี้ผมอายุสามสิบห้าแล้ว ก็ประมาณสิบห้าปีมา ย้อนหลังมาเลยนะครับผมและหลังจากนั้น แล้วหลังจากนั้นผมก็กลับมาที่ห้อง ก็เลยเอะใจว่ามันจะมีเสียงเด็กวิ่งเล่นปะก็ไม่มีนะ ผมอยู่ยังไงก็ไม่มีผมไปไหนก็ไม่มีก็ให้พระไปดูพระก็บอกว่าบางองค์ก็บอกว่ามีบางองค์ก็บอกว่าไม่มีไม่มีไม่ต้องสบายสบายใจได้บางองค์ก็บอกอันนี้ทำมาดีบางองค์ก็บอกว่าของเก๊ไม่มีอะไร คือคือเราก็ไม่รู้ไงก็ให้พระดูหลายๆองค์ เขาก็พูดมา ผมก็โอเคเราก็ไม่คิดอะไรมากเพราะว่า ก็คิดว่าไม่มีแล้วเพราะว่าหลวงหลวงพ่อวัดดังเขาก็การันตีแล้วว่าไม่มี ไม่มีนะฮะผมเขาก็เขาเขาก็บอกว่าหรืออยากให้มีล่ะจะได้จะได้เชิญมาแต่ก็มีพระรูปหนึ่งก็บอกว่าอันนี้ก็ทำมาจากกระดูกเด็ก กระดูกเด็กแล้วก็เป็นองค์กุมาร ก็บอกว่ามีองค์คอยดูแลอยู่อ่ะเราก็ ไม่รู้แต่แต่ทีนี้เราก็เลยเชื่อหลวงพ่อองค์ที่เราบูชามากสุดว่าเออไม่มีเราก็เก็บไว้ที่ห้อง เก็บไว้นานมากเลย นานจนแบบ รู้สึกว่าที่ให้ดูนะตอนตอนอายุประมาณยี่สิบห้ามั้ง แล้วตอนเนี้ย <coughs> แล้วตอนนี้ก็คือเวลาผ่านไปแบบหลายปีมากก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยอะไรทั้งสิ้นเลยนะเอาไปไว้ที่บ้านก็ไม่มีอะไร เอามาไว้ที่ห้องก็ไม่มีอะไร จน จนมาตอนเนี้ย ตอนที่ผมมีลูกอ่ะที่มีผีตัวหนึ่งอุ้มมาบอกมีลูก แล้วหลังจากที่ ผีผีตัวนั้นก็คือแม่มะลิ แม่แม่มะลิคลอดลูกมาแล้ว ผมก็เลี้ยงลูกของผมมาตั้งแต่เด็กเป็นทารกทารกเลย เจ้าไผ่แก้วแต่ตอนนี้ก็คือเจ้าองค์กุมารตัวนี้ก็เลยมาขอ ก็คือเป็นเด็กที่ใส่ชุดขาวกางเกงขาสั้น อย่างที่คลิปก่อนผมเคยเล่าไปมาขอเล่นกับน้องซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหนจนผมเห็น องค์กุมารองค์เนี้ย วิ่งเข้าวิ่งออกคือเข้ามาอยู่ในรูปของตัวนี้ จนสักพักผมก็มั่นใจเลยว่าอ๋อโอเคมีอยู่แล้วมีแน่ๆมีละแต่เขาก็ไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็น แล้วจนลูกโตเราก็ น้องก็ยังจะแบบเหมือนอยากขอเล่นด้วย แล้วก็อยากอยากให้น้องโตไปอีกหน่อยอ่ะเขาก็มาขอประมาณสองคืนนั่นแหละ เราก็อยากให้เจ้าไผ่แก้วโตไปสักหน่อยตอนนี้เจ้าไผ่แก้วก็ครบหนึ่งปีแล้วอายุหนึ่งขวบเลยมั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าตามอายุเด็กเขาเรียกว่ายังไงนะฮะผม แต่ตอนนี้ก็คือโตประมาณหนึ่งก็คือโอเคเรา คือน้องมันก็สามารถเดินได้พอจะรู้อะไรเป็นอะไรมั่งละ เราก็เลยเหมือนกับว่าพูดกับ องค์กุมารองค์นี้ว่าเออก็ ก็จะเรียกว่าพ่อก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวพ่อก็จะดูแลลูกเอง แล้วก็ฝากดูแลน้องด้วยห้ามแกล้งน้องถ้าแกล้งน้องพ่อตีนะถ้าเป็นผีไม่ดีพ่อก็ไล่นะเอาไปปล่อยวัดด้วยนะ อ่าถ้าเกิดเราดี พ่อก็โอเคเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวได้เราต้องไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันนะลูกอ่าเราก็บอกไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็บอกว่าให้เราอ่ะปรากฏตัว ให้เห็น บ้างเป็นบางครั้งเพื่อที่จะได้รู้ว่าเออให้มันคุ้นหน้าคุ้นตาเราจะได้แบบว่า ไม่ระแวงไม่ระแวงว่าเออเป็นผีไม่ดีมาทำร้ายน้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะผมผมก็พยายามพูดไปอย่างนี้ แล้วเขาก็มาปรากฏตัวให้เห็นเวลาผมอุทิศบุญเขาก็จะมายืนด้วย มาขอด้วย ผมก็ให้นะไม่ไม่ใช่ว่าอ่ะในเมื่อผม เช่าบูชามาแล้วผมตอนนี้ผมคิดว่าโอเคเขาอยู่กับเรามาหลายปีละ ก็ถ้าเกิดเราจะทำบุญผมก็อุทิศบุญให้น้องด้วยแล้วก็ให้เราด้วยใช่ให้เจ้าองค์กุมารองค์นี้ด้วย ก็เพราะเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าองค์นี้ก็คือมีมีตัวตนเพราะเราก็เห็นมาหลายคืนละ จนมาคืนล่าสุดก็คือซนมากเลยยิง เล่นเล่นอะไรกันก็ไม่รู้มีแสงจนผมตื่นมาเนี่ย ตื่นมาเพราะได้ยินเสียงเนี่ยแหละ ได้ยินเสียงปิ้ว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 อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งผมก็มาดูว่าของเล่นผมไม่เคยซื้อ ไม่เคยซื้อของเล่นอะไรที่มีเสียงให้พายแก้วเล่นนะ ปกติของเล่นพายแก้วก็แม่มะลิเป็นคนจัดหาให้ ตามเด็กนะครับผม ก็เล่นกัน ผมก็เลยบอกดุไปว่า เอ้ยไม่ได้นะ อย่างนี้ รบกวนพ่อนอน ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรารับเป็นลูกบุญธรรม ก็คือก็รักเหมือนลูกก็แหละ ก็เราก็จะรักเหมือนกัน รักเจ้ากุมารเนี้ยเหมือนลูกคนหนึ่งละกันนะ ดูแลกัน ไม่ลำเอียงน้องไม่อิจฉาน้องนะ ก็เลยบอกน้องไป แต่ทีนี้พอมาอีกคืนหนึ่ง น้องก็มากระโดดเล่นที่เตียง เดินข้ามไปข้ามมา เตียงนอนแล้วก็ยุบไปยุบมาเหมือนคนเดินข้ามไปข้ามมา แล้วเราก็ลืมตาแล้วก็เห็น เห็นว่าเป็นน้องแก้ผ้าเลยอะ่ะ แก้เสื้อผ้าหมดเลยก็โตประมาณหนึ่งนะฮะ เราก็จับเลยนอนลูกนอนลูกนอน ลูกก็นอนแล้วก็นอนกอด ลูกก็นอนกอดเราโอ้กุมารองค์นี้ก็นอน หลังจากนั้นผมก็ตื่นแล้วผมก็ โอเค พอตื่นมาอย่างนั้นแล้วปุ๊บผมก็นอนไม่หลับแล้วก็เลยบอกน้องว่า เอออย่ากวนพ่ออย่างนี้นะว่าถ้าเกิดพ่อตื่นอย่างนี้คือตื่นแล้วไงแล้วมันก็นอนไม่หลับ โอเค องค์กุมารองค์นี้ก็เชื่อผม เชื่อผม เวลาผมพูดอะไรกับน้อง ก็เชื่อฟังดีนะ ผมก็ซื้อซาลาเปาให้ เวลาผมนั่งสมาธิอุทิศบุญให้ เหล่าเจ้าพายแก้วต่างๆ ช่วงหลังก็เริ่มออกมาให้เห็นละ แล้วก็ถือซาลาเปาที่ผมให้ไว้กินด้วย แล้วผมก็ให้บุญน้องเยอะๆ แล้วผมก็จะบอกว่าเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวดูแลซึ่งกันและกันนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรื่องเสื้อผ้าเดี๋ยวพอมีตังก็จะบอกตรงนี้เลยว่าเดี๋ยวก็จะทำบุญพวกเสื้อผ้าไปให้ ให้เรานะ แล้วก็เวลาทำบุญก็จะพาเราไปทำบุญด้วยไปรับบุญด้วย โอเคนะ เข้าใจนะ เข้าใจนะจ๊ะ โอเคนะ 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 กุมารองค์นี้มีชื่อว่าเทพประกายฟ้านะจ๊ะ อืม ซึ่งหลวงพ่อเป็นคนพูดให้ฟัง แล้วผมก็โอเคก็เลยตั้งชื่อนี้ ทีแรกว่าจะเอาชื่ออื่น ตั้งเรียกไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายผมก็โอเค ชื่อนี้ก็โอเคนะ เทพประกายฟ้า ไม่รู้ว่าชื่อมันจะสูงไปหรือเปล่านะ ก็เรียกไปแล้วกันนะ น้องก็โตอยู่เหมือนกันนะเนี่ยน้อง ก็ถ้าเป็นไปได้ปลดปล่อยได้ ผมก็อยากจะปลดปล่อยน้องให้เป็นอิสระแล้วก็ได้ไปเกิดได้เหมือนกันนะฮะ แต่ผมไม่ไม่ใช่หมอผีนะฮะ ไม่มีวิธีการปลดปล่อยองค์กุมารอะไรทั้งสิ้น ก็แล้วแต่บุญและแต่กรรมของแต่ละคนนะครับผม ใครมีบุญเยอะก็ก็น่าจะได้ไป แล้วน้องก็อาจจะได้ไปโดยที่ทิ้งหุ่นตัวเนี้ยไว้เป็นเบื้องหลังเหมือนเราทิ้งกายสังขารน่ะนะครับผม ก็ผมก็หวังว่าเช่นนั้นว่าดวงวิญญาณน้องจะไปภพภูมิที่ดีนะ โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปนี้ก็คือน้องกุมารองค์นี้จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของผม ที่ผมจะต้องดูแลเหมือนลูกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเวลาทำบุญเราก็จะไปทำบุญด้วยกัน แล้วก็ไปรับผลบุญด้วยกันนะ เข้าใจไหมลูก โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อันนี้ก็ให้ดูว่ารูปร่างหน้าตาขององค์เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขอเอากล้องมาซูมดูชัดๆนะฮะ จะองค์ก็จะประมาณนี้นะฮะผม ด้านหลังก็มีเขียน แต่กรอบแตกเพราะว่าผมเคยห้อยคอ เพราะว่าผมเห็นว่าไม่มีตัวผมก็เลยห้อยคอแล้วมันก็กรอบมันก็แตกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะ เขาบอกว่าถ้าเป็นกุมารอาจจะต้องใส่พวกน้ำ น้ำอบเชยอะไรอ่ะน้องจะได้หอมๆนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวต้องอาจจะต้องมีตังค์สักหน่อยเดี๋ยวจะทำกรอบใหม่แล้วก็ให้น้องแบบอยู่ในน้ำหอมๆอะไรนี้นะครับผม โอเค ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ ประมาณนี้นะครับ องค์นี้เลย เทพประกายฟ้า สมาชิกที่อยู่กับเรามานานโดยที่เราไม่รู้ตัว